อันนี้เดินขึ้นมานะคะแต่ละขั้น โอ้อันนี้ก็จะเจอ พระฤาษี บำเพ็ญนะคะบำเพ็ญโยคีนะคะเป็นฤาษีบำเพ็ญโยคีหรือบำเพ็ญพรตนะคะ ก็จะเป็นด้านหน้า ก็ช่วงที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็น ปราสาทด้านในนะคะปราสาทด้านในดังนั้นเราจะเห็นที่โบราณเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยแต่ละบานประตูเนี่ยจะมีประตูปิดประตูเปิด ต้องมีประตูปิดประตูเปิดทุกบานทุกที่นะคะแสดงถึงความสำคัญแล้วก็ความปลอดภัยดังนั้นภายในตัวปราสาทเนี่ยต้องมีสิ่งที่มีค่านะคะต้องมีทองคำมีเพชรนิลจินดามีอะไรอย่างมากมายโดยเฉพาะปราสาทเมืองต่ำเนี่ยถือว่าเป็นมหาปราสาทที่อยู่ในระดับกลางคือความใหญ่อยู่ในระดับกลางใหญ่สุดคือ นครวัดนะคะรองลงมาก็คือพนมรุ้งแล้วก็รองลงมาจากพนมรุ้งก็คือ ระดับกลางนี้ก็คือจะเป็นปราสาทเมืองต่ำซึ่งการสร้างปราสาทขนาดนี้ก็จะปรากฏอยู่ที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะปราสาทเมืองต่ำนะคะ เราก็จะเห็นขนาดนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ ให้สร้างขึ้นนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะต้องกำหนดด้วยค่าแรงจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะจะต้องมี ทรัพย์ในการ support ในสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะคะแล้วก็ต้องใช้มวลคนอย่างมหาศาลในการที่จะขุดลอกแล้วก็ในการที่จะทำอะไรต่ออะไรมากมายและทั้งนี้นะคะในการประกอบพิธีกรรมสำคัญก็ยังปรากฏขึ้นในสถานที่แห่งนั้นด้วยแล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือรูปเคารพหรือสิ่งสำคัญในมหาปราสาทนั้นก็จะต้องมีความโอฬารมีความสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ
มิกกี้ต้องให้คุณแม่ลงก่อน
ครับอาจจะสร้างด้วยสิ่งของที่มีค่าอะไรประมาณนี้นะคะ
มาแม่อุ้มลงเลย อย่าดิ้นนะ ไม่งั้นหลงไปทั้งคู่เลยเขาไม่ต้อง บรรณาลัยคุณแม่ บรรณาลัยห้องสมุด
ย้ายมาถ่ายรูปข้างหน้านี้ด้วยกันก่อนวะ นัดมาถ่ายรูปหน่อยมาเจ๊มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว นี่ข้างหน้านี่จะสวย นี่ถ่ายมุมๆอย่างนี้ก็ได้ถ่ายขึ้นมาเนี่ยเราต้องมานั่งแบบนี้แล้วก็ให้ถ่ายขึ้นให้ถ่ายมาแบบนี้ จะได้เห็นปราสาทด้วย ตรงไหนดี มันต้องถ่ายเฉียงเฉียงดิ นี่เราต้องมานั่งอยู่ตรงนี้มุมตรงนี้แล้วก็ถ่ายขึ้นมาตรงนี้ มันถึงจะได้ทั้งสามหลังเลย เนี่ยแบบเนี้ยใช้ได้เลยมา